เวลาเรานึกถึงภาคกลาง ภาพที่ขึ้นมาในหัวก็คงจะเป็นเมืองใหญ่ๆ ทันสมัย ตึกสูงๆ ชีวิตที่แบบเร่งรีบใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าลึกลงไปใต้เปลือกนอกที่ดูซีวิไลซ์เนี่ยมันมีความเชื่อ มีจิตวิญญาณแบบไหนที่ยังไหลเวียนอยู่ วันนี้แหละครับ เราจะลองออกเดินทางไปสำรวจตำนานที่ซ่อนตัวอยู่ในใจกลางประเทศไทยด้วยกัน ใช่แล้วครับ เราจะมาลองดูกันว่าเบื้องหลังความเจริญของภาคกลางเนี่ยมันมีเรื่องเล่าอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วเรื่องเล่าพวกนี้มันสะท้อนรากเหง้าหรือวัฒนธรรมของผู้คนในดินแดนที่ได้ชื่อว่าอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศได้ยังไงบ้าง ไปดูกันครับ เอาละครับ จุดหมายแรกของเราเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลเลย อยู่ใจกลางกรุงเทพนี่เองที่ท่าพระจันทร์ หลายคนน่าจะเคยผ่านไปผ่านมานะ จะมีศาลเล็ก ๆ แห่งหนึ่งตั้งอยู่ ชื่อว่าศาลสิงโตทองครับ ซึ่งที่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของตำนานรักโศกนาฏกรรม ที่เขาเล่าขานกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นเลย คือที่มาของสิงโตหินตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องเล่าอยู่ สอง กระแสเลยนะ น่าสนใจมาก เรื่องแรกน่ะเขาว่าเป็นเรื่องของการแก้เคล็ดทางฮวงจุ้ยล้วนๆ